สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ บนเวทีใหญ่เวทีหนึ่ง มีศิลปินสองคนยืนอยู่ด้วยกัน คนแรกคือคุณชัยยามิตรชัย ชื่อนี้คือระดับตำนาน ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มแล้ว ส่วนอีกคนคือน้องต้นข้าวสุปรียา ดาวรุ่งที่กำลังพุ่งแรงที่สุดในยุคนี้เลย การที่สองชื่อนี้มาเจอกันในงานใหญ่ระดับจังหวัดอย่างงานสมโภชศาลหลักเมืองนนทบุรีเนี่ย คือมันต้องมีอะไรมากกว่าแค่คอนเสิร์ตธรรมดาแน่ๆค่ะ มันเหมือนมีนัยบางอย่างซ่อนอยู่
น่าสนใจมากครับ เพราะนี่คือกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบเลย มันเป็นเหมือนจุดตัดระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่พอดี ศิลปินระดับตำนานที่มาจากสื่อกระแสหลัก กับศิลปินรุ่นใหม่ที่โตมาจากพลังของโซเชียลมีเดียจริง
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ของน้องต้นข้าวสุปรียากัน ไม่ใช่แค่ว่าเธอโด่งดังแค่ไหนนะคะ แต่เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมการได้ขึ้นเวทีสำคัญครั้งนี้ มันถึงเป็นเหมือนหมุดหมายที่อาจจะเปลี่ยนเส้นทางอาชีพของเธอไปเลย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การทำความเข้าใจสู่สำเร็จใหม่นี่แหละครับ ว่าการจะสร้างศิลปินให้ประสบความสำเร็จในยุคนี้ได้เนี่ย มันต้องมีส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วมันต่างจากเมื่อก่อนแค่ไหน
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวงานก่อนเลยดีกว่าค่ะ งานนี้คืองานสมโภชเมืองฉลองครบรอบ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปีจังหวัดนนทบุรี จัดที่ศูนย์ราชการจังหวัดเลยนะคะ แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าสเกลใหญ่และเป็นทางการมาก
ใช่ครับ ความพิเศษของงานนี้คือ มันมีสามมิติซ้อนกันอยู่ ซึ่งทำให้การคัดเลือกศิลปินต้องคิดเยอะเป็นพิเศษเลย มิติแรกเลยนะ คืองานนี้เป็นงานของภาครัฐเต็มตัว มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
อ๋อ คือภาพลักษณ์ต้องมาก่อนเลย ต้องดูดีสง่างาม
ถูกต้องครับ และมิติที่สองก็คือมิติของความศรัทธา เพราะเป็นงานสมโภชศาลหลักเมือง ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งจังหวัด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในงานเลยต้องดูพรีเมียมเพื่อให้เกียรติสถานที่
และสุดท้ายก็ต้องเป็นงานของทุกคนด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นคือมิติที่ สาม คือการเป็นงานของมหาชน ศิลปินที่เลือกมาต้องเป็นที่รักของคนทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ซึ่งการเลือกคุณชยามิตรชัยมาเนี่ย ก็คือตอบโจทย์ทั้ง สาม ข้อนี้ได้แบบไร้ข้อกังขาเลย
เห็นด้วยเลยค่ะ การมีชื่อคุณชัยยามิตรชัย ก็เหมือนเป็นการการันตีคุณภาพและความขลังของงานไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เราต้องมานั่งคุยกันวันนี้ คือการเลือกต้นข้าวสุปรียา มาประกบคู่ด้วยนี่แหละค่ะ เป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจมากๆ
เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและมีความหมายลึกซึ้งเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการประกาศของผู้จัดงานเลยว่า ในสายตาของเขาเนี่ยศิลปินคนนี้มีคุณสมบัติครบ ทั้งภาพลักษณ์ ความสามารถ และบารมีพอที่จะยืนเคียงข้างศิลปินระดับตำนานได้ นี่คือตราประทับรับรองคุณภาพที่สำคัญมาก
ประเด็นเรื่องภาพลักษณ์นี่น่าสนใจนะคะ เพราะสำหรับงานที่เป็นมงคลแบบนี้ ภาพลักษณ์ต้องมาก่อนเลย ซึ่งภาพจำของน้องต้นข้าวคือ เด็กสาวที่สุภาพ อ่อนน้อม พูดจาไพเราะ มันเลยเข้ากับบรรยากาศงานได้พอดี
ในเชิงกลยุทธ์เราเรียกสิ่งนี้ว่า Brand Safety ครับ
Brand Safety
ใช่ครับ หรือความปลอดภัยของแบรนด์สำหรับผู้จัดงานที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ย การเลือกศิลปินที่ไม่มีข่าวฉาว ไม่มีดราม่า คือการลดความเสี่ยง ซึ่งน้องต้นข้าวตอบโจทย์ข้อนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ดิฉันก็แอบสงสัยนะคะ ในยุคที่ศิลปินต้องมี character จัดจ้านหน่อยๆ เพื่อให้คนจำได้ การเป็นคนปลอดภัยแบบนี้ มันไม่เสี่ยงที่จะทำให้น่าเบื่อเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือถ้าเป็นตลาดเพลงป๊อปวัยรุ่น ความกบฏอาจจะเป็นข้อได้เปรียบ แต่ในตลาดที่กว้างกว่านั้น โดยเฉพาะงานที่ต้องการเข้าถึงคนทุกกลุ่ม ตั้งแต่เด็กถึงผู้สูงอายุ ความปลอดภัยนี่แหละครับ คือสินทรัพย์ที่มีค่ามหาศาล มันคือความไว้วางใจทำให้ผู้จัดงานนอนหลับฝันดีได้เลย ว่าจะไม่มีดราม่าตามมาทีหลังแน่นอน
โอเค เข้าใจเลยค่ะ ว่าภาพลักษณ์ที่ปลอดภัยคือใบเบิกทางชั้นดี แต่การจะทำให้คนแน่นเต็มพื้นที่จัดงานได้ มันต้องมีมากกว่านั้น ซึ่งก็น่าจะนำเราไปสู่ปรากฏการณ์ที่แฟนคลับเขาเรียกกันติดปากว่า ลานแตก
โอ้โห คำนี้เห็นภาพชัดมากครับ และคำว่าลานแตกนี่แหละ คือสิ่งที่จับต้องได้ที่สุดสำหรับผู้จัดงานทุกคน มันไม่ใช่แค่คำอวยของแฟนคลับนะ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแทบทุกเวทีที่เธอไป
เป็นการการันตีเลยว่าคืนนั้นคนเต็มงานแน่นอนไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้นเลยครับ และที่น่าสนใจคือพลังตรงเนี้ย มันเกิดขึ้นแบบออร์แกนิกมากๆเลย ถ้าย้อนไป สิบ กว่าปีก่อน ศิลปินจะดังได้ต้องผ่านค่ายใหญ่ โปรโมททางวิทยุ ทีวี เป็นการตลาดแบบ top down คือค่ายผลักดันลงมา
แต่กรณีของน้องต้นข้าวมันกลับกันเลย
กลับด้านกันเลยครับ มันคือปรากฏการณ์แบบ bottom up คือความนิยมมันเริ่มจากคนดูจริง ๆ จากคลิปใน YouTube ใน TikTok แล้วค่อยๆ ขยายวงกว้างขึ้น จนผู้จัดงานต้องหันมามองเอง
เหมือนกับว่าสมัยก่อนค่ายเพลงจะบอกเราว่าใครกำลังจะดัง แต่สมัยนี้คนดูเป็นคนบอกค่ายเพลงว่าใครดังไปแล้วเรียบร้อย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และพลังแบบ bottom up เนี่ย มันเหนียวแน่นกว่ามาก เพราะมันเกิดจากความรักจริง ๆ
ภาพลักษณ์ดี คนดูแน่น แต่ถ้าขึ้นเวทีแล้วเอาคนดูไม่อยู่ ทุกอย่างก็จบเหมือนกันนะคะ ซึ่งนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความสามารถบนเวที
และนี่คือจุดที่ทำให้เธอแตกต่างจากศิลปินรุ่นใหม่หลายคนอย่างชัดเจนครับ ความสามารถในการร้องของเธอไม่ใช่แค่ร้องเพราะนะ แต่มันมีความหลากหลายและลึกซึ้งมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหว้ครูที่ต้องใช้เทคนิคเยอะๆ หรือเพลงลูกทุ่งคำเมืองเก่าๆ เธอก็ทำได้ดีจนน่าขนลุก
ดิฉันเคยดูคลิปหนึ่งจากงานที่นครสวรรค์ค่ะ เป็นภาพคุณยายท่านหนึ่งอายุ เจ็ดสิบ กว่าๆยืนอยู่หน้าเวทีแล้วร้องตามเพลงของน้องต้นข้าวได้ทุกคำเลย ไม่ใช่แค่คำนะคะ แต่ร้องได้ทุกประโยค มันเป็นภาพที่ส่งพลังมาก
ภาพของคุณยายคนนั้นคือสิ่งที่พิสูจน์การยอมรับทางวัฒนธรรมที่แท้จริงครับ ตัวเลขยอดวิวใน YouTube มันก็เรื่องหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นแค่กระแส แต่การที่คนรุ่นใหญ่ยอมรับและร้องตามได้ขนาดนี้ มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันคือการเชื่อมต่อกับรากเหง้าทางวัฒนธรรม ซึ่งมันไปเข้ากับโจทย์ของงานสมโภชได้อย่างสมบูรณ์แบบ
แล้วมาถึงองค์ประกอบสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ ก็คือพลังของโซเชียลมีเดีย
ถูกต้องครับ นี่คือส่วนผสมสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างมันกลมกล่อม ในมุมของผู้จัดงานนะ สิ่งนี้คือเครื่องมือโปรโมทที่มีประสิทธิภาพและประหยัดที่สุด แค่มีชื่อต้นข้าวสุปรียาอยู่บนโปสเตอร์ กระแสก็เกิดขึ้นเองในโลกโซเชียลทันที เธอทำหน้าที่เป็น content creator ให้กับงานไปในตัวเลย
จริงค่ะ ดิฉันเห็นคลิปการแสดงของเธอกลายเป็นไวรัลหลักล้านวิวเป็นเรื่องปกติไปแล้ว หรือเวลาไลฟ์สดทีก็มีคนดูพร้อมกันเป็นหมื่นๆ
ตัวเลขพวกเนี้ยมันคือสื่อในมือของศิลปินเองที่มีพลังมากกว่าสื่อดั้งเดิมบางช่องด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปองค์ประกอบสี่อย่างนี้ ก็จะเห็นภาพชัดเลย หนึ่ง. Brand Safety ที่ผู้จัดงานไว้วางใจ สอง. พลังแฟนคลับแบบล้านแตก สาม. ความสามารถเชิงลึกที่เชื่อมคนทุกวัย และ สี่. พลังโปรโมทในตัวเอง นี่คือพิมพ์เขียวของซูเปอร์สตาร์ยุคใหม่เลยครับ
พอพูดถึงพลังแฟนคลับที่จับต้องได้ ดิฉันก็เลยลองไปดูข้อมูลตัวเลขที่น่าสนใจมากๆมาเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือสนามรบการโหวตของไทยรัฐอวอร์ด ซึ่งรางวัลนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะ ผู้ชนะจะได้ขึ้นจอที่ Times Square นิวยอร์กเลย
โอ้โห เป็นสนามวัดพลังของด้อมที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ
ใช่เลยค่ะ และตัวเลขล่าสุดณวันที่ สอง ธันวาคมมันน่าทึ่งมาก น้องต้นข้าวสุปรียา ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ตอนนี้มีคะแนนโหวตอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบหก คะแนนค่ะ
เจ็ดแสนกว่าคะแนน ตัวเลขนี้มันบอกอะไรได้เยอะมากนะครับ ถ้าให้เห็นภาพนะ เราลองเทียบกับสาขาอื่น อย่างสาขานักแสดงแห่งปี คุณอิงฟ้าวราหะมีคะแนนอยู่ที่ประมาณแสนเก้าหรือสาขาคนดังที่สุดแห่งปี คุณฟรีนสโรชา ก็ประมาณ สองแสนสามหมื่น การที่คะแนนของน้องต้นข้าวทิ้งห่างไปหลายเท่าตัว มันแสดงว่าพลังของแฟนดอมเขามีวินัยสูงมาก
มันคือพลังมดที่แท้จริงเลยค่ะ และที่น่าลุ้นที่สุดในสนามนี้กลายเป็นสาขา Rising Star แห่งปี ที่ตอนนี้แพทริกนทวัฒน์นำอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสอง คะแนน แต่คนที่ตามมาติด ๆ แบบหายใจรดต้นคอเลยคือฝ้ายพีรยาที่มีคะแนนไล่จี้มาที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบ คะแนน
โอ้โห ห่างกันไม่ถึง สองหมื่น คะแนนเอง นี่คือคะแนนที่พร้อมจะพลิกได้ตลอดเวลาเลยนะ แค่ด้อมไหนจัดแคมเปญใหญ่ ๆ วันเดียวก็แซงกันได้แล้ว เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆ และมันสะท้อนภาพรวมเลยว่า พลังของแฟนคลับแบบ bottom up เนี่ย มันชี้เป็นชี้ตายได้จริง ๆ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณแล้ว ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราในภาพใหญ่คะ
ถ้าจะให้สังเคราะห์ทั้งหมดนะครับ การที่น้องต้นข้าวได้รับเลือกให้ขึ้นเวทีเดียวกับคุณไชยามิตรชัยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ แต่มันเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า เธอมีคุณสมบัติครบถ้วนตามสูตรสำเร็จใหม่ของศิลปินยุคนี้ คือพิสูจน์ตัวเองในสนามจริงหน้าเวที สู่การยอมรับในสนามดิจิทัล และสุดท้ายคือการยอมรับจากผู้จัดงานระดับประเทศ
เหมือนเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ ที่เปลี่ยนสถานะจากดาวรุ่งที่มีแฟนคลับเฉพาะกลุ่ม ไปสู่ศิลปินแถวหน้าที่ภาครัฐให้การยอมรับเลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่คือใบเบิกทางที่ทรงพลังมาก มันเป็นการส่งสัญญาณไปถึงผู้จัดงานใหญ่ ๆ ทั่วประเทศเลยว่า ศิลปินคนนี้พร้อมแล้วสำหรับเวทีระดับชาติ เธอไม่ใช่แค่ศิลปินกระแส แต่เป็นศิลปินที่มีคุณภาพ และภาพลักษณ์ที่เชื่อถือได้
นึกภาพตามเลยค่ะ ในคืนวันที่ สอง ธันวาคม ภาพการยืนบนเวทีเดียวกันของศิลปินสองรุ่นนี้ คงจะเป็นเหมือนการส่งมอบคบเพลิงเชิงสัญลักษณ์ จากรุ่นใหญ่สู่รุ่นใหม่จริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ ภาพนั้นภาพเดียวจะมีความหมายมากกว่าคำอธิบายใด ๆ ทั้งสิ้น มันคือการยอมรับในคุณค่าของตัวศิลปินแบบองค์รวม ซึ่งมันก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับว่า ศิลปินยุคใหม่ต้องมีความสามารถรอบด้านเหลือเกิน เป็นทั้งนักร้อง นักการตลาดและ content creator ในคนคนเดียวกัน
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจส่งท้ายขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มันมีคำถามใหญ่ ๆ ข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากว่า มาตรฐานใหม่ที่มันสูงขึ้นขนาดนี้ ที่เรียกร้องให้ศิลปินต้องเป็นทุกอย่างและสมบูรณ์แบบในทุกมิติเนี่ย มันกำลังสร้างซูเปอร์สตาร์ที่รอบด้านและแข็งแกร่งขึ้น หรือในทางกลับกันมันกำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลที่เสี่ยงจะทำให้ศิลปินหมดไฟเร็วขึ้น จนการยืนระยะในวงการได้ยาวนานหลายสิบปีแบบศิลปินรุ่นใหญ่อย่างคุณไชยามิตรชัย อาจจะกลายเป็นเพียงตำนานในอดีตที่เราจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปแล้ว ตลาดแบบ top